Give it to me like.
เรียนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กับอาจารย์ไทยสมุทรนะครับ ในสัปดาห์ที่ 14 นะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนหัวข้อที่ 2 นะครับ เรื่องอิทธิพลของอารยธรรมโบราณที่มีผลต่อทวีปเอเชียในปัจจุบัน อารยธรรมโบราณทั้งอารยธรรมจีน อินเดีย เมโสโปเตเมีย และอิสลามได้มีการสร้างสรรค์และดำเนินมาอย่างต่อเนื่องทั้งภายในภูมิภาคนั้นๆ และในหมู่ผู้นับถือศาสนาอิสลาม รวมทั้งได้ถูกถ่ายทอดไปยังภูมิภาคอื่นในทวีปเอเชียด้วย สำหรับตัวอย่างอิทธิพลของอารยธรรมโบราณที่มีต่อทวีปเอเชียในปัจจุบันมีดังนี้ 2.1 ด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อ ทวีปเอเชียเป็นแหล่งกำเนิดศาสนาสำคัญของโลก เช่น พระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนายูดาย ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม รวมทั้งมีลัทธิความเชื่อที่ได้รับการนับถือ เช่น ลัทธิขงจื๊อ ลัทธิเต๋า เป็นต้น 1. อิทธิพลของอารยธรรมจีน ด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อ อิทธิพลของอารยธรรมจีนด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อได้แก่ ลัทธิขงจื๊อและลัทธิเต๋า ทั้งสองลัทธิมีอิทธิพลอย่างกว้างขวาง ทั้งด้านการเมืองการปกครอง ธรรมเนียมประเพณี ปรัชญา ความเชื่อ การศึกษา ศิลปะ การดำเนินชีวิตประจำวัน และมีอิทธิพลต่อประเทศเพื่อนบ้าน เช่น เกาหลี ญี่ปุ่น เวียดนาม และคนจีนที่อพยพไปทำมาหากินในต่างประเทศ รวมทั้งประเทศไทย หลักคำสอนของลัทธิขงจื๊อจะเน้นเรื่องมนุษยธรรม ความกตัญญูกตเวที การเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ทำให้คนจีนและผู้ที่นับถือลัทธิขงจื๊อยึดถือเรื่องความกตัญญูกตเวที และกราบไหว้บรรพบุรุษในโอกาสสำคัญ เช่น วันชิงเม้งหรือวันเซ็งเม้ง วันตรุษจีน วันสารทจีน เป็นต้น ประเพณีเหล่านี้เห็นได้ในหมู่ชาวจีนและคนเชื้อสายจีน รวมทั้งในประเทศไทย ส่วนลัทธิเต๋ามีคำสอนที่สำคัญคือ ให้คนปฏิบัติตนสอดคล้องกับสภาพธรรมชาติ ไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขธรรมชาติ ลัทธิเต๋ามีอิทธิพลต่องานศิลปะของจีน ในภาพจิตรกรรมจีนจึงมักเป็นภาพธรรมชาติ ภูเขา ป่าไม้ ต้นไม้กอไผ่ นก และไม่นิยมวาดภาพคน หากมีก็จะเป็นคนเล็กๆ ท่ามกลางธรรมชาติ ในด้านดนตรีก็เน้นเสียงธรรมชาติ เช่น ขลุ่ย พิณ เป็นต้น ส่วนอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียในด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อ ซึ่งที่สำคัญได้แก่ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาพุทธ ซึ่งมีอิทธิพลต่อผู้นับถือทั้งในด้านการดำเนินชีวิต ศิลปะ และวรรณกรรม อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ฮินดูในด้านการดำเนินชีวิต เช่น การสร้างรูปเคารพเทพเจ้าในศาสนาหรือสัญลักษณ์แทนเทพเจ้า เช่น ศาลพระพรหม ศิวลึงค์ และมีความเชื่อว่าโคเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ในด้านวรรณกรรมได้แก่ มหากาพย์มหาภารตะ และมหากาพย์รามายณะ ซึ่งทั้งสองเรื่องเป็นวรรณกรรมในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธิไวษณพนิกาย ซึ่งนับถือพระวิษณุและพระนารายณ์ ส่วนพระพุทธศาสนามีกำเนิดในอินเดียโดยผู้ให้กำเนิดคือพระพุทธเจ้า มีอิทธิพลต่อผู้นับถือในด้านการดำเนินชีวิต เช่น ประเพณีเกี่ยวกับการเกิด การตาย การบวช การเรียนหนังสือที่วัด รวมทั้งมีการนำหลักคำสอนมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น การทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ อิทธิพลของอารยธรรมอิสลาม ด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อ ศาสนาอิสลามได้รับการเผยแผ่ไปยังภูมิภาคต่างๆ ของเอเชีย หลายประเทศนับถือศาสนาอิสลาม เช่น ประเทศปากีสถาน บังกลาเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย คำสอนที่สำคัญของศาสนาอิสลามได้แก่ การเน้นเรื่องความเท่าเทียมกัน ในสังคมมุสลิมทุกคนเป็นพี่น้องกัน ให้ความช่วยเหลือทางสังคมโดยการบริจาคทรัพย์หรือซะกาต นี่คืออิทธิพลด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อของอารยธรรมโบราณที่มีต่อทวีปเอเชีย สัปดาห์นี้อาจารย์ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ วันนี้อาจารย์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ